หนังสือพระพรหมปัญโญวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่วัดสะแก จากหน้าที่ทางด้านการสืบต่อความศรัทธา และการอนุรักษ์วัตถุมงคลรุ่นมาตรฐานในองค์หลวงปู่ดู่แห่งวัดสะแก ในการสำคัญครั้งนี้ กลุ่มไตรอุทิศขอร่วมบุญในการจัดทำหนังสือวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่ เพื่อให้ผู้ศรัทธาที่สนใจได้ศึกษายุคงานและหลักพิจารณาในมุมมองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ศรัทธา ราคาพิเศษเพียง สองพันแปดร้อย บาทจากราคาปกติ สามพันห้าร้อย บาท จำนวนจำกัดเพียง สามพัน เล่มเท่านั้น หนังสือเล่มนี้เผยแผ่สิ่งอันเป็นองค์ประกอบหนึ่งแห่งความศรัทธาด้วยหมวดของการอนุรักษ์วัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสะแก หนังสือรวบรวมพระเนื้อผงเนื้อโลหะ ที่จะสร้างประโยชน์ในด้านความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้ศรัทธาได้เห็นถึงภาพรวมในการจัดสร้างวัตถุมงคลในแต่ละยุคตลอดจนถึงหลักการพิจารณาวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ได้รับความนิยม ด้านข้อมูลกับการอ้างอิงจากความเป็นรูปธรรมและแหล่งข้อมูลอันเป็นพื้นฐานผู้จัดสร้างและส่วนกลางของการอนุรักษ์ที่เรายังคงตั้งทุกอย่างไว้ด้วยเจตนาที่จะให้ความสำคัญกับพระที่อยู่ในกำมือของผู้ปฏิบัติภาวนามากกว่ามูลค่าที่เกิดขึ้นในอนาคต หนังสือพระพรหมปัญโญวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่วัดสะแกจัดทำเพียง ห้าพัน เล่มเท่านั้นไม่มีทำเพิ่มลันหมายเลขทุกเล่ม เปิดจองพร้อมกันทางหน้าเพจ Facebook หลวงปู่ดู่วัดสะแกกลุ่มไตรอุทิศ เอฟ ซี เริ่มเปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือจนกว่าสินค้าจะหมด ในส่วนของรายได้กลุ่มไตรอุทิศขอทำบุญถวายเข้าวัดสะแกทั้งหมด และอย่าพลาดติดตามร่วมบุญกันได้ที่จำไว้ดีๆนะครับ Facebook Fanpage หลวงปู่ดู่วัดสะแกกลุ่มไตรอุทิศ เอฟ ซี